ก่อนที่เราจะ แรลลี่ไปต่อ
There you have the step.
ว้าว ตอนนี้เราจอดพักทานมื้อกลางวันกันนะคะ ค่ะจากท่าเรือ Bonifacio นะคะ พวกเรากำลังจะขับขึ้นไปชมซิตาเดนเดอ Bonifacio นะคะ เขาเป็นป้อมปราการนะคะ ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสอง นะคะ เป็นป้อมปราการนะคะ ที่ทหารในสมัยนั้นนะคะ เขารับผิดชอบดูแลและปกป้องเมือง แล้วก็ดูกิจการค้าต่างๆกับเรือที่มาทำการค้าขายนั่นแหละค่ะ แล้วก็ดูแลเมือง Bonifacio ด้วยนะคะ ขับจากท่าเรือขึ้นไปไม่ไกลนะ เราจะเห็นว่ามีทะเล ด้านล่างนะนะคะ ขนาบกับป้อมปราการที่สูงใหญ่มากๆเลยนะคะ ข้างบนนั้นสวยมากๆเลยนะคะ เราจะมองเห็นทะเลออกไปไกลเวิ้งว้างเลยนะคะ เขาจะเป็นจุดที่ทหารในสมัยนั้นคอยเอ่อส่องดูเรือที่มาทำการค้าแล้วก็เรือข้าศึกนั่นแหละค่ะ ค่ะ เรามาถึง ป้อมปราการแล้วนะคะกำลังจะเดินขึ้นไปชมวิวข้างบนนะคะ ข้างบนนี่สวยมากๆเลยนะคะ มองเห็นทะเลสุดไกลสุดลูกหูลูกตาน้ำทะเลนี่เขียวขจีเลย แต่เดินขึ้นบันไดนี่แม่หมูท้อใจจริงๆ ตามมาดูความสวยงามกันดีกว่าค่ะ เฮ้ย เหนื่อยร้อนด้วยสิไม่ใช่อะไร นี่นะคะ จุดชมวิว ที่เราจะขึ้นมาดู ก่อนที่เราจะ แรลลี่ไปต่อนะคะ แวะมาหน่อยนึง นี่ ต้นมะกอก อืม สวย เห็นเรือนำเที่ยวไหมคะ โอ้สวยสวยสวย นี่ wonderful ทะเล เหนื่อยมากค่ะเดินขึ้นมาหอบเป็น
Zwei, drei Runden vom Wheel sollst du
เฮ้ย สวย โอเคค่ะจุดชมวิวสวยงาม ตามท้องเรื่องของทะเล อืมเนี่ย อืม อืม
Aber eine gehört siebenhundert Millionen.
เดินไปสักนิดว่ะ อืม โอ้สวยอยู่ ว้าวตรงนี้สวย ดูหน้าผาเนี่ย อาจจะเป็นทั้งลม ที่กัดกร่อนแหว่งเว้าไปนะคะหรืออาจจะเป็นน้ำทะเลก็ไม่รู้เหมือนกันแหมนกนางนวลบินว่อนเลย โอ้สวยมากค่ะทะเล
Kommen wir hin.
สวยสวย อืม เราจะเดินลงบันได ไปดูข้างล่างนะคะ ดู
Look there, you have the step.
ว้าว
You can go down.
นี่มีบันได เดินลงไปนะคะ จากข้างบนเนี่ยนะคะ เดินลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าจะไม่ไหวแล้วแม่หมูเข่าไม่ดีแก่แล้ว อุ้ยแต่น้ำทะเล เป็นสีครามใสแจ๋วแหววเลยนะคะมองเห็นโขดหินด้านล่างเลยอะความสวยงามที่แบบสุดๆเนี่ย นกนางนวลชอบมากบินไม่ว่อนเลยบินก็บิน อืม สวยสวยสวยความสวยงามโอเค คอร์ซิก้าล่ะค่ะ เป็นเกาะที่ล้อมรอบด้วยทะเลความสวยงามสวย สวยสุดๆเราจะเดินตามน้องเน่ไปตรงนู้นขอบทะเลไม่ใช่กลางทะเลสวยนะคะเนี่ยสวยสวยมากมาย เดิน สวยสวย ตรงนี้ก็งามว้าว ถ้าดูตรงนี้แล้วแบบ สุดยอดเลยของความสวยงาม อู้สวยนกนางนวลว้าวบินโชว์ สวยนะเห็นดอกไม้นะคะที่ขึ้นตามโขดหิน สีส้มสีชมพูสวยงามนกก็บินท้าทายเหลือเกิน ความสวยงาม แม่นกนางนวล เขาบินมาขออาหารคนนะ น่ารักมากอะ เดินมาขออาหารคนน่ารักแกดูดินี่โฟกัสด้วย นุเวศ เราเดินมาขออาหารคนน่ะ น่ารักแกกินขนมปังหน่อยเร็วนนเอง โอ้ โอ้ไม่มีใครใจดีให้ขนมปังเลยเนี่ย
It's nice.
เฮ้ยเอ็ด very
Ah, ah, ah.
very nice ว่า อีเวอร์อีเวอร์มองเช่ อียาปากแกจันดอนนี่เลย
Guck mal. It's not good for Donny.
กูกว่า
No, no, no. It's not good for the for the he must fish, but not cooking.
อ่ะ no no ดูแป้งดู
Not
แป้ง
not no no no. It's not good. They must fishing.
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออีเวอร์อีเวอร์มองเช่
Yes, they must fishing.
โอ้ nobody จอตีเออ
Then
อยากแกใจจอ
you cannot give something. Then no. In Belgium also,
อ่า
when you give, they come. When you eat uh, friet, patat friet, they come and pick and go back.
อืม อืม
It's not good.
อืมเอาไปเลยไหม โอ้ อ่าตัวนี้ไม่ให้ไปตัวนู้น ตัวนู้นจะใจดีไม่ให้ไหม <laughs> เพื่อนบอกว่ามัน มันไม่ควรที่จะให้อาหารนกตรงนี้เพราะว่านกตัวนกนางนวลเขาเป็นนกที่หาปลานะคะ แล้วถ้าให้อาหารที่เแบบ องค์สมเด็จไม่ให้เขากินอาจจะไม่ดีเราไม่รู้เหมือนกันนะแต่น่าจะเป็นขนมปังก็น่าจะได้อยู่เนาะ ดูดิเขาเดินด็อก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  ไม่มีใครให้เขาเลย
Nur die
เดินในตอกของบ้านเก่าเขานะคะ มันแบบ มันเป็นบ้านยุคกลางแหละค่ะสร้าง ถนนแคบมาก อืมแต่แบบ อากาศข้างนอกร้อนนะคะแต่ตรงนี้เย็นมากเลยค่ะลมเย็นจริงๆ อ๋อ ไม่ไม่ เกือบตกบันได
You must look. You must look.
<laughs> นี่
Nicht, dass einer sich
แม่หมูคิดว่าเป็นทางที่แบบเรียบตรงนะคะเป็นทางต่างระดับค่ะเป็นระยะเขาจะมีหมุดตอกไว้ไม่ได้ดูเกือบล้มนะคะ
Vorsichtig, ja?
เว้ยเว้ยเว้ย แม็กซี่ อืม อืม แต่บ้านเมืองเขาสวยนะคะเนี่ยเก่าบ้านเก่าบ้านยุคกลาง อืม เกือบไปอ่ะเกือบตกบันไดไม่ได้มองทางเห็นไหมคะเขาจะตอกหมุดให้ดูว่ามันเป็นพื้นต่างระดับแต่เรามัวแต่ถ่ายรูปค่ะเลยไม่ทันมอง เดินเมื่อกี้สะดุดเกือบล้ม เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่หมูจะตกบันได เดินกลับมายัง ใกล้ที่จอดรถแล้วค่ะ พอดีมาเจอ เออ อนุสาวรีย์น่าจะเป็นทหารของเขานะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันหนูเคยมาครั้งแรกกับครั้งนี้แหละค่ะเพิ่งจะเคยมา ที่คอร์ซิกา อืม ค่ะ มาชมจุดชมวิวอีกด้านหนึ่งนะคะ ของป้อมปราการ Bonifacio นะคะ ความสวยงามนี่สวยมากมายเลยนะคะ แล้วก็ดูมีรถรางไฟฟ้านะคะ นำนักท่องเที่ยวขึ้นไปชมบน เอ่อ ป้อมปราการด้วยนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะเนี่ย แต่ความสวยงามนี่อีกด้านหนึ่งก็ไม่แพ้กับอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ น้ำทะเลเขียวขจีเหมือนกัน ตอนนี้เราจอดพักทานมื้อกลางวันกันนะคะ มันเป็น อ่า เป็นแซนด์วิช แล้วก็มีตาโบเล่ เป็นอาหารที่ทางที่พักบังกะโลนะเขาจัดให้นะคะ สำหรับ เอ่อ นักแรลลี่ทุกคนได้คนละหนึ่งพ็อกเก็ต ใน ในถุงหนึ่งก็จะมีทั้งตาโบเล่ มีขนมปังไฟฟองเซ่ มี เอ่อ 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 แอปเปิล แล้วก็มีน้ำดื่ม แล้วก็มีซาลามิ มีไข่ต้มหนึ่งฟอง แล้วก็มีอันนี้ด้วย เอ่อ ออมพอต อร่อยมาก แล้วก็โอเคนะคะ สำหรับทริปนี้ของเรา โอเคค่ะ เราจะทานต่อให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อาหารที่เขาจัดให้เรานะคะ
One and
หลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จนะคะ พวกเราก็ขับรถขึ้นเขานะคะ Aiguilles de Bavella นะคะ เป็นภูเขาที่สูง หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด เมตรนะคะ ภูเขา เอ่อ Aiguilles de Bavella นะคะ เป็นภูเขาที่มียอดแหลมนะคะ คล้ายๆเข็มนั่นแหละค่ะ เรียงรายเกาะกลุ่มกันไปนะคะ บนเกาะคอร์ซิกา สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็วิวสวยมากด้วยค่ะ เราเจอลำน้ำแล้วนะคะ ธารน้ำไหลจากภูเขา เดี๋ยวเราจะจอดชมกัน เราจะวิ่งขึ้นไปบนยอดเขาบาเวล่านะคะ เป็นยอดเขาที่สวยมากเลยนะคะ อันนี้พอดีไปจุดตรงจุดชมวิว วิวสวยมากๆเลย ดูนะคะ ข้างล่างมีธารน้ำตกนะคะ ไหลมาเขียวขจีเลย โอ้ความสวยงาม สุดยอดอลังการ อันนี้เป็นภูเขาลูกแรกนะคะ ที่เห็นยอดเหนือทิวไม้นั่นค่ะ เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นไปยอดนั้นนะคะ ไปดูจุดชมวิวนะคะ เป็นภูเขาลูกแรกของการแรลลี่วันนี้นะคะ สวยมาก รถเพื่อจอดอยู่ข้างหน้า โอ้ตรงนี้สวยมากอ่ะ คุณเห็นเหนือทิวไม้นั่นนะอยู่สูงนั่นแหละค่ะข้างนั้นเราจะขึ้นไป แต่ตรงนี้สวยให้ดูให้ดู สวยงามมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อแล้วค่ะ เดี๋ยวที่เรา ภูเขาบาเวล่านะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมจุดชมวิวตรงนั้นนะคะ แต่ระหว่างทางสวยมากอ่ะ อดใจไม่อยู่ต้องจอด เดินลงมาดูนะคะ ธารน้ำตกที่ไหลมาจากเขานะคะ สวยจริงๆ เห็นไหมคะ อืม ลำน้ำตก สวย
Beautiful.
ฮะ
It's beautiful.
เว้ย อะต้องดู <laughs> ดูฟ้ามือ ว้าวโอเคไหม อะไรโอ้โหวันตะพูน โอเค มาได้เลย โอ้สวย เห็นไหมคะ โอ้ลำน้ำสวยมาก เดินไปได้ได้ตกกระไดอุ้ยกลิ่นเหลืองกลิ่นเหลือง ว้าว ลิซ่าโอติลิซ่าว้าว โอ้โห โอ้ลำน้ำสวยมากอ่ะ อืม สวยสวยสวย โอ้ ไปทางนี้แต่ต้นทางนี้ สวยงาม ไปค่ะเดี๋ยวที่เล่นน้ำ ระยะทางลงเขา บาเบลล่านะคะ สวยมากนะเราก็ถ่ายมาตลอดทางนะคะ ยอดเขาเขาสูงเป็นยอดแหลมๆคล้ายเข็มนะคะ ความสวยงามสวยมากค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวเอ่อยอดเขานะคะบาเบลล่านะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ยอดเขาบาเบลล่าเป็นยอดเขาที่มีภูเขายอดเขานะคะ สูงแหลมเหมือนกับเข็มนะคะ หลายๆยอดรวมกันนะคะ ดูดิอันนี้ป่าสนนะคะ สวยมากอ่ะ นี่ดอกไม้ ดอกไม้ป่าก็สวยนะคะสีม่วง ป่านี้น่ารักมากเลย ก่อด้วยหิน สวยๆดอกไม้ป่า เดี๋ยวเดินไปดูยอดเขากันค่ะ สวยมาก เห็นว่า โอ้สวนสูงใหญ่มาก อืม ที่ชมวิวยอดเขาอากิเตอร์เดอบาเวลล่านะคะ ก็เป็นยอดเขาที่สูงแหลมเหมือนกับเข็มนะคะ หลายๆยอดเรียงรายกันไปนะคะ ความสวยงามก็โอเคนะคะ ยอดเขาก็ มีหมอกลอยปกคลุมอยู่นะคะ ต้นสนลูกลูกซองแปลกตาดี โอเคลองเดินมาดู นั่นซันตามาเรีย โอ้สวยอยู่ สวยงาม เดินดูด้านนี้หน่อยนะคะ นี้หลังเป็นวันแรกของการแรลลี่นะคะ พวกเราจบการแรลลี่ก็ลงจากเขามาก็ถึงที่พักทุ่มหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ เพื่อนๆก็จัดการเอ่อดื่ม ดื่ม เครื่องดื่มก่อนทานอาหารนะคะ รวมกลุ่มอยู่ที่บ้านพักของเพื่อนนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารตอนค่ำแล้วเจอกันนะคะ